รายการโหนกระแสวันนี้พูดคุยกับน้องใบบุญ เด็กชายวัย6 ขวบที่เป็นที่รู้จักกันในโซเชียล จากการศึกษาธรรมะและตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต แต่เจ้าตัวและครอบครัวยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นคนธรรมดาทั่วไป และไม่คิดว่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ให้ใครมากราบไหว้ น้องใบบุญรัชพลตรงต่อกิจ ลูกชายคนเล็กของครอบครัว เล่าให้พี่หนุ่มฟังว่า พี่ชายคนกลางชื่อพี่ฟอร์ด ตอนนี้เป็นเณรพี่ฟอร์ด ไปบวชสามเณรตั้งแต่อายุ8 ขวบ ตอนนี้ยังไม่สึก คุณแม่นิ่ม คุณแม่ของน้องใบบุญกล่าวว่า เณรฟอร์ดมาขอคุณแม่หลายครั้ง ขอบวชช่วงแรกๆ เราก็ไม่อยากให้เขาไปบวช เพราะตอนนั้นยังเด็กมาก จนวันหนึ่งเขาไปเล่นกับเพื่อน แล้วกลับบ้านมาเล่าคุณแม่ว่า เขาเห็นประตูนรก จิตตก มีอาการหดหู่ยาวนาน เราพยายามพาลูกไปพักผ่อน ผ่อนคลายก็ยังไม่หาย เขาก็ยังมีอาการเศร้าอยู่ คุณแม่ก็พาไปพบพระอาจารย์ท่านหนึ่ง พระอาจารย์แนะนำว่าให้ลองพาน้องไปเที่ยว ไปพักจิตใจเผื่อจะดีขึ้น คิดว่าน้องจะเลิกคิดเรื่องบวชแล้ว สุดท้ายน้องมาบอกว่าน้องจะบวชวันที่ 15 ธันวาคม 65 เท่านั้น สุดท้ายพาน้องไปบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งปฏิบัติเคร่งครัด ฉันมื้อเดียว ไปขอพระอาจารย์ ตอนแรกบวช7 วัน พอครบกำหนด เณรฟอร์ดก็ขอผัดผ่อนเรื่อยมาจาก 7 เป็น 9 เป็น 15 เป็น 30 วันเรื่อยมา ท้ายที่สุดเณรบอกขอบิณฑบาตได้ไหม ขอบวชตลอดชีวิตได้ไหม จนทำให้ตอนนี้ 2 ปีกว่าแล้วที่ยังเป็นสามเณรอยู่ ส่วนน้องใบบุญ เขาบอกอยากบวชตามพี่ชาย เคยบวชสามเณรฤดูร้อน ซึ่งน้องก็บอกว่าอยากจะบวชให้นานกว่านี้ แต่เราก็รู้สึกว่าเด็กในวัยเขาควรต้องศึกษาเรียนหนังสือก่อน เขาขอบวชอีก แต่คุณแม่ก็ขอให้เขารับปากว่าถ้าบวชก็บวชได้ในระยะเวลาสั้นๆ แม่กลัวว่าเขาจะไม่สึก และกลัวว่าลูกจะยังไม่ได้เรียนรู้โลกความเป็นจริงและโลกภายนอก หากบวชตลอดชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย พอวันข้างหน้าหากน้องอยากสึกออกมา จะไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้ หรืออาจจะรู้ไม่เท่าทันกับสังคมทุกวันนี้ คุณแม่บอกอีกว่าการใช้ชีวิตทั่วๆไปของน้องใบบุญก็เหมือนเด็กคนอื่นๆ ร่าเริงเป็นปกติ แต่หลายๆเรื่องเขาก็ดูคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่เกินเด็ก6 ขวบ น้องใบบุญพูดหลายเรื่องในรายการที่ทำให้ผู้ใหญ่อึ้ง น้องพูดถึงเจตนาที่อยากจะบวชและปฏิบัติให้ถึงนิพพาน เพราะชีวิตมนุษย์มีแต่หนทางไปสู่ทุกข์ ยกตัวอย่าง เราไปเล่นกับเพื่อน ถึงเวลาต้องแยกกัน เราก็เศร้าแล้ว อันนี้คือทุกข์ พี่เณรฟอร์ดชอบพาน้องใบบุญไปดูพิธีฌาปนกิจ เผาศพ น้องใบบุญบอกว่าเวลาที่ได้เห็น ก็จะรู้สึกว่าวันหนึ่ง ทุกคนก็ต้องมาเป็นแบบนี้ ไม่มีใครหนีได้ ถึงเวลาก็ต้องมาตาย เผาเป็นเถ้าถ่านเหมือนกันหมด แพรรี่บอกว่าในเรื่องจินตนาการต่างๆของเด็ก เราคงไม่ไปก้าวล่วง แต่ความคิดอ่านของเด็กๆที่เลื่อมใสศรัทธา ตนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดี ในเรื่องที่น้องใบบุญพูด เชื่อว่าคิดอ่านเห็นธรรมได้มากกว่าตน ตอนที่บวชสมัยเด็กๆเสียอีก คุณแม่บอกว่ามีชาวบ้านติฉินนินทาเป็นธรรมดา เวลาเห็นน้องใบบุญศรัทธาในพระธรรมเกินเด็กทั่วไป เขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์ด่าแม่บ้าง ด่าน้องบ้าง น้องใบบุญบอกว่าไม่โกรธให้อภัยเขา เพราะคนที่เขาด่าถึงเวลาก็เป็นทุกข์เอง ขณะที่น้องใบบุญและคุณแม่พูดตรงกันว่าน้องไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ไม่มีอภินิหาร เพียงแต่สนใจใฝ่ธรรมะ น้องใบบุญเองยังบอกว่าสิ่งพิเศษของน้องเองมีสองอย่างคือ กินเก่งกับดื้อบ้างบางครั้ง น้องใบบุญยังสอนธรรมหลายครั้ง มีคนมาปรึกษาว่าเป็นทุกข์จังเลย ทุกเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยากจะบอกว่าสุขเกิดแล้วก็ดับไป ทุกข์เกิดแล้วก็ดับไป นอกเหนือจากนี้ไม่มี แพรรี่บอกว่าสิ่งที่น้องใบบุญพูดมานี้ ถ้าหากบวชเป็นพระ ถือว่าความรู้ระดับมหาแล้ว เพราะคำสอนนี้เป็นคำสอนในพระธรรมบท หลายคนเชื่อกันว่าให้มันสร้างบุญสะสมบุญไว้เยอะๆ แต่คำสอนจริงๆไม่ใช่ คนเราหากปล่อยวางทุกข์ก็ต้องปล่อยวางสุขด้วย ลอยบาปแล้วก็ต้องลอยบุญด้วย ต้องไม่ยึดติดกับสิ่งใด